สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูพี่มินนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับคุณครูพี่มินเหมือนเดิมนะคะ วันนี้คุณครูพี่มินนะคะ จะมาพาทุกคนนะคะฝึกออกเสียงพยัญชนะไทยของเรานะคะ พยัญชนะไทยของเรามีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฝึกออกเสียงกันเลยค่ะ กอไก่ออกเสียงกอ ขอไข่ออกเสียงขอ ขอขวดออกเสียงขอ คอควายออกเสียงคอ คอคนออกเสียงคอ คอละคังออกเสียงคอ งองูออกเสียงงอ จอจานออกเสียงจอ ฉอชิงออกเสียงฉอ ชอช้างออกเสียงชอ ซอโซ่ออกเสียงซอ ชอกระเชอออกเสียงชอ ยอหญิงออกเสียงยอ ดอชฎาออกเสียงดอ ตอประตักออกเสียงตอ ถอฐานออกเสียงถอ ทอนำมุนโทออกเสียงทอ ทอผู้เฒ่าออกเสียงทอ นอเณรออกเสียงนอ ดอเด็กออกเสียงดอ ตอเต่าออกเสียงตอ ถอถุงออกเสียงถอ ทอทหารออกเสียงทอ ทอธงออกเสียงทอ นอหนูออกเสียงนอ บอใบไม้ออกเสียงบอ ปอปลาออกเสียงปอ ผอผึ้งออกเสียงผอ ฝอฝาออกเสียงฝอ พอพานออกเสียงพอ ฟอฟันออกเสียงฟอ พอสำเภาออกเสียงพอ มอม้าออกเสียงมอ ยอยักษ์ออกเสียงยอ รอเรือออกเสียงรอ ลอลิงออกเสียงลอ วอแหวนออกเสียงวอ สอศาลาออกเสียงสอ สอฤษีออกเสียงสอ สอเสือออกเสียงสอ หอหีบออกเสียงหอ ลอจุฬาออกเสียงลอ ออ่างออกเสียงอ ฮอนกฮูกออกเสียงฮอ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คือมาฝึกการออกเสียงพยัญชนะไทยทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวกันนะคะ ถ้าใครสนใจคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถเปิดกลับมาทบทวนหรือว่าสามารถเปิดให้ลูกๆเด็กๆที่บ้านฝึกออกเสียงได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูพี่มินก็ขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย